สวัสดีครับ สนใจรถแบบผ่อนนะครับ ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับ เข้าไปเช็คชมได้ครับ มีลิงก์ มีช่อง YouTube เพิ่มเติมครับ สำหรับคันนี้นะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ ลองชมเช็คดูนะครับ กับ TOYOTA COROLLA ALTIS 1.6 ตัว G ปี 2017 นะครับ รถสวยใหม่มากครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์ ราคาสดนะครับ 478,000 บาทนะครับ ใครจะผ่อนเครดิตดีหรือ สนใจเป็นเงินสดก็ได้นะครับ ผ่อนได้ครับ 8,000 โดยประมาณก็ผ่อนได้ 84 เดือนนะครับ ผ่อนยาวนะครับ เน้นสวยสมบูรณ์ใช้งานคันนี้อึดถึกทนแน่นอนนะครับ ตระกูลอัลติสเป็นที่รู้จักกันดีครับ รถสวยสภาพเดิมบาง ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ หรือจะ ปรึกษาในส่วนของการจัดไฟแนนซ์นะครับ ติดขัดตรงไหนลอง โทรปรึกษาได้เลยครับ จะลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับ ที่นี่ก็จัดทุกคันดันทุกเคสนะครับ เครดิตดี รถสวยๆสภาพแบบนี้มีมาให้ชมมีมาให้เลือกนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก ABS นะครับ ภายในสวยสะอาดสมบูรณ์นะครับ กว้างขวางแน่นอนนะครับสำหรับ Altis ลองชมเช็คดูได้ครับ ถ้าชอบจริงสนใจจริงนะครับ โทรเจรจาได้เลยครับ ปรึกษาการจัดไฟแนนซ์ได้ครับ ลองชมดูนะครับ สวยถูกใจหรือเปล่านะครับสำหรับ Altis เป็นที่รู้กันนะครับ อึดถึกทนใช้ง่ายใช้สบาย ดูแลไม่ยากไม่แพงอะไหล่ก็หาง่ายที่สุดครับ ไปที่ไหนก็ต้องซ่อมได้นะครับ รถภายในสวยสะอาดสมบูรณ์นะครับ เบาะหนังสีครีมสีหรือที่เรียกว่าสีเบจนะครับ ดูนะครับ งามขนาดนี้ชอบใช่ ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ เป็นปี 2017 นะครับ 1.6 ตัว G ราคา น่าสนใจครับ กับรถใหม่ๆ สภาพดีๆ แบบนี้ เน้นโทรเจรจาเลยครับ ภายในสวยสะอาดกว้างขวางแน่นอนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ ก็ถ้าใครกำลังเล็งหารถสวยๆ สภาพดีๆ และเน้นผ่อนก็ลองเข้าไปดูในช่องของคุณจอยยุทธคาได้นะครับ คัดรถสวยๆนำมาฝากสมาชิก ก็ลอง เข้าไปเช็คดูได้เลยครับ ถ้าใครชอบตัวไหนรุ่นไหน โทรเจรจาหรือจะลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับ
เบื้องต้นก็เช็คและคัดมาแล้วครับ
ลองไปชมกันดูได้ครับ
ทีนี้สมาชิกชอบจะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็คก็ได้นะครับภายในสวยสะอาดแล้วก็ใหม่มากเลยครับ
ก็ปรึกษาไฟแนนซ์ได้เลยครับปรึกษาฟรีนะครับใครติดขัดตรงไหนเจรจา
เบาะหนังเดิมจากโรงงาน
สอบถามได้ครับ นี่เลยครับ
สภาพโดยรวมถือว่า
สภาพสวยๆภายในใหม่ๆครับ
สวยครับ เพราะใช้งานแค่
เป็นอันว่าถ้าใครสนใจกำลังหาอัลติสนะครับ
160,000 กิโลเมตรนะครับของเจ้าของนะครับที่ผ่านมาถือว่าดูแลดีมากๆนะครับ
ตัวนี้น่าสนใจครับภายในงามๆสภาพ
รถยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ
สวยๆครับและได้ปีได้สภาพแบบนี้
เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นทุกัจุดแน่นอนนะครับสำหรับอัลติสนี่อึดถึกทนใช้ง่ายใช้สบายการซ่อมบำรุงดูแล
ต วนี้เป็นตัวท็อปก็จะมีปุ่ม push start ด้วยนะครับ ใน 1.6 ตัว G นะครับ ตัวนี้หน้าเดิมหลังเดิมสวยๆไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ
ไม่ยากไม่แพงครับใครที่กำลังเล็งหารถไว้ใช้งานนะครับลองเช็คและชมดูก่อนได้นะครับจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ
ไปดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยนะครับ หรือใครจะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็ค
ถ้าท่านเน้นหารถใช้งานอึดถึกทน
จะได้มั่นใจอุ่นใจสบายใจนะครับอย่างที่รู้กันนะครับ
ใช้ง่ายดูแลสบายๆก็คงต้องมีอัลติสนี่แหละครับมาเป็นอันดับแรกที่จะนำเสนอนะครับ
อัลติสใช้ง่ายดูแลไม่ยากไม่แพงครับเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับในแฟนเพจแฟนคลับของอัลติสนะครับ
สำหรับสมาชิกที่ สนใจจริงนะครับโทรปรึกษาได้ครับจะไฟแนนซ์ก็ได้นะครับของ
ท่านจะได้ข้อมูลเรื่องราวการซ่อมบำรุงและการ
Joy Used Car นะครับ
ดูแลนะครับอะไหล่ที่ไหนมีถูกๆหรือช่างเก่งๆ
ลองเข้าไปเช็คชมดูได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับใน YouTube ก็มีนะครับถ้าท่านสนใจลองแวะเข้าไปชมนะครับคลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ
เฉพาะด้านเฉพาะรุ่นอยู่ตรงไหน ในคลับแฟนเพจรู้หมดครับเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมครับ คันนี้สวยสภาพดีงามครับ
เน้นคัดรถสวย
ไม่มีชนหนักตัดต่อ
รถสภาพดีๆมาฝากมาขายนะครับฉะนั้น
รถเช็คมาให้ทุกระบบนะครับ
ไม่ต้องกังวลว่าจะกลัวเจอน้ำท่วมหรือรถชนหนักตัดต่อนะครับเราเน้นเรื่องนั้นเป็นลำดับต้นๆนะครับสำหรับการขายรถนะครับ
ใช้งานได้ทันทีนะครับเน้นโทรเจรจาหรือคลิกลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับ สอบถามกันเข้าไปได้เลย ผ่อนชิลผ่อนยาวได้ครับตัวนี้เน้นใช้งานสบายๆครับและเป็นรถปีใหม่ๆ
ชมและเช็คดูนะครับ อยู่ที่บางใหญ่นนทบุรีนะครับ
ก็
รถสวยสภาพดีๆมีมาฝากนะครับชม
นำมาฝากเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับสำหรับ Joy Used Car นะครับ
เช็คโทรได้เลยครับ
คลิกชื่อคลิปได้เลยครับ